สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรม เพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นามามิ พระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับมิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่สิบครั้งที่ห้าสิบสี่ ชุมทางกลอนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสพล ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสพล ศูนย์นักลอนนครราชสีมา อาสมลายไม้อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวชื่อพ่อ แม้นพ่อลาลับไป ไม่ได้เห็น ทุกเช้าเย็น ลูกรำลึก ยังนึกถึง พระคุณพ่อล้นฟ้า ยังตราตรึง ยังซาบซึ้งฝังใจ ไม่ลืมเลือน วันที่ห้าธันวาคม ขอก้มกราบ แม้เพียงภาพไร้ร่างกายก็คล้ายเหมือน มีพ่ออยู่คอยพร่ำคอยย้ำเตือน คอยเฝ้าเรือนปกปัก พิทักษ์ภัย พ่อยังอยู่ กลางห้วงดวงมารลูก ยังพันผูกมิหลบลี้ หนีไปไหน ขอกราบพ่อน้อมรำลึกผนึกใจ เทิดทูนไว้เหนือกมล จนชีพวาย รักพ่อเสมอและตลอดไป พ่อ พระเอกดราม่าสมบัติดอนยาว ศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของต้นสายกลบทอักขระโกศล ชื่อรำพึงรำพัน โทหนอโทนี่ชังชีวิต สุดครวนสุดคิด สิ้นสิทธิ์กู ช่างตก ช่างต่ำ กดกำชู เกินหยัดเกินอยู่ ดังดูเมิน ไม่พัก ไม่ผ่อน โลกหลอนเน้น เป็นวัก เป็นเวร เบี่ยงเบนเนิน ถูกสอยถูกซ้ำ ชอกช้ำเกิน จะดุม จะเดิน ขัดเขินทาง ต้องทานต้องทน มองหม่นนัก หมดฤทธิ์หมดรัก เหนื่อยหนักร่าง ยากจบ ยากจิต ครุ่นคิดวาง จนแรมจนร้าง แตกต่างกัน ชาตินี้ชาติหน้า เววาสุด ทุกจำทุกจุด ยากหยุดฝัน ระทมระทวย เอออวยวัน รำพึง รำพัน ไว้วันสวง กลบทอักขระโกศลชื่อรำพึงรำพันของต้นสายจังหวัดสมุทรปราการครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญ ของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยจังหวัดราชบุรีครับ อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์กรุงเทพมหานครครับ พุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทยคำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของดุสิตคร่ำสุข ภาษาไทย คือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ครับ รับฟังผลงานของตุ้มบุญยฤทธิ์กลบทสองนางรองชื่อกรุงเทพมหานคร ชาญกรุงเทพธานีที่กล่าวขาน ปวงวิมานเมืองแมนดุจแดนสวง สวงสลักสายใหญ่ใจทุกดวง ยามห่มห่วงแหล่งล่าหยาดฟ้างาม รัตนโกสินทร์ปิ่นพิพัฒน์ ตามประวัติปัจเจกเอกสยาม นามเถลิงเทเวศทุกเขตขาม เรืองอรามหลากศิลป์ ถิ่นประเทือง ล้ำเลิศเจ้าพระยา คราคืนค่ำ เยื้องย้ายรำชลทีสีรุ้งเหลือง เบื้องพระบารมี เป็นสีเมือง ชื่อกระเดืองเก่งกาจ ชาติระบือ พระคู่บ้านคู่เมืองเปลืองศิลปะ ถือสรณะนำไทยมิใช่หรือ ลือเรื่องจิตรกรรมล้ำกระพือ ใช่ นั้นคือนคร อมรไทย กลบทสองนางรองชื่อกรุงเทพมหานคร ของตุ้มบุญยฤทธิ์ จังหวัดพิษณุโลกครับกลบทนี้ข้อกำหนดสำหรับกลบทนี้คือใช้คำหัวท้ายวรรคสัมผัสสระกันจนจบสำนวน ท่านกำลังฟัง ชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทยเพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะวรรณศิลป์ ไปสู่เยาวชนของชาติมิตรรักนักกลอนที่เคารพครับกาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดินเป็นลมหายใจของแผ่นดินครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับผมจัดรายการชุมทางกลอนนั้นด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทย ที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต สองตอบแทนคุณพระพุทธศาสนา ที่ให้ธรรมะประคองชีวิต สามตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยได้อย่างสุขสบายครับ ขอบคุณท่านดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงวิทยุมจรนะครับที่อนุเคราะห์เวลาให้กับชุมทางกลอน ยี่สิบห้า นาทีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนั่นคือเป็นที่มาของชุมทางกลอนได้เริ่มจัดออกอากาศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สิบสี่ สิบหก สิบแปด กันยายนนะครับปีนี้ก็เข้าปีที่สิบแล้วขึ้นปีที่สิบแล้วนะครับประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญงานกุศลสร้างสุคติพุทธวิมานวัดป่ากรรมฐานโนนสะอาดธรรมยุทธศูนย์พุทธพิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายพระสงฆ์อาพาธผู้ยากไร้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม กสิกรไทย ศูนย์ หก หก แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สาม บุญสร้างสุคติพุทธวิมานโรงพยาบาลเพื่อการตายดีวิถีพุทธครับ รับฟังผลงานของอภินันท์นาคเกษม ชื่อเรียกโนรีคืนคอนกลอนเจ็ด โนรีจากคอน ไปนอนไหน เคยได้ยินเสียงจำเรียงถ้อย อยากฟังตั้งโสดประสาทคอย ไร้รอยปรากฏ หมดวี่แวว ระนาด ผาดโผนตะโพนถึม กระหึ่มค้องตี รับปีแก้ว คลุยดัง วังเวงบรรเลงแล้ว เจ้ยแจ้วอื้ออึง ทั้งสึงซอ โอ้โอ โนรีของพี่เอ๋ย เจ้าเคยร้องกลอนฟ้อนรำป้อ เพลงดังครั้งใด ไม่รีรอ ขับคลอร่ายรำ ไปตามเพลง บินจากอ้อมใจ พี่ไปแล้ว น้องแก้วเหิมหาม อวดความเก่ง หรือใคร ใจดำ ไม่ยำเกรง ข่มเหงเจ้าให้ หนีไกลเรียม มาเถิดเฉิดโฉมอย่าโถมหนี คนดีมาใหม่ อย่าอายเหนียม เพลงดังกังวานหวานใดเทียม พี่เตรียมรับขวัญเจ้าหันมา โนรีนี่คอนเชิญร่อนจับ ยังยับบินหนี โนรีจ๋า โปรดเนาเช้าเย็นเป็นขวัญตา ขอยาผันพรากไปจากคอน จากเรียกโนรีคืนคอนกลอนเจ็ดของเต็มอภินันทเกษมณอาสมลายสือไทยเมืองสุโขทัยครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทองพระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยวัดชะอมหนองระเวียงเมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโน นะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคมคุณพี่อุดมมาเทศคุณพี่กาญจนาชูธรัตน์ท่านสุปกวีท่านพระสมุสมควรสปัญโยด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนและกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของปริญญาอินอุดม ชื่อยามเช้า ตื่นไม่ทันช่วงพระ บิณฑบาต มัวนอนวาดวิมานลอยคอยนั่นนี่ จนเริ่มเห็นแสงทองของสุรี หนาวอาจหนีอายอรุณจนอุ่นพอ บรรเทาอาการจามยามเช้าตรู่ ค่อยลุกสู้ภารกิจชีวิตต่อ คว้ามือถือเข้าเฟซอ่านกลอนผ่านจอ คนไม่เคยเป็นพ่อ ก็เขียนกลอน ดุจรำพึงถึงพ่อพอให้เห็น ตามประเด็นยกมาอุทาหรณ์ เช้าวันนี้มีดอกไม้บานให้พร เหล่านกกาลาคอนตอนอรุณ ช่วงตะวันเบิกฟ้า เวลาบ่ง ยามพระสงฆ์บิณฑบาตอากาศอุ่น แถวยาวๆชาวบ้าน ทำทานบุญ ซึ่งพระรุ่นปฏิบัติ ด้วยศรัทธา โอมิครอน ร่อนหาวจากข่าวด่วน ยังแรงพอก่อกวนชวนผวา พอชะงัก ชีวิต อิสรา แม้ติดหน้าป้องตัวใช่ชั่วคราว เริ่มเรียบเรียงความคิด ติดอักษร เพื่อแทนพรเบิกขวัญ วันหน้าหนาว พร้อมแสงสุริยฉายทอสายยาว เป็นเรื่องราวกำนัน เช้าวันนี้ จากยามเช้าของปริญญาอินอุดมจังหวัดอุดรธานีครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อมฟ้าของสุปอกวี จะคืนนี้คืนไหน ให้เป็นสุข นิราศทุกข์ปรีเปรมเกษมสาร พรุ่งนี้ตื่นชื่นสวงแห่งดวงมาร รัตติการจงขับกล่อม พร้อมฝันดี ดาวตะเข้ เฮเพลงบรรเลงสนอ ช่างไพเราะจับใจกาไรนี่ ดาวอาชาวิ่งผ่านม่านเมฆี แล้วหลบหนีวับหายกับนายนา ดาวนายพรานถือธนู ดูแม่นมั่น ดาวสิงโตโผเพ่นผันขึ้นภูผา ดาวลูกไก่วิบวับจะลับตา สองยามกว่าดึกแล้วแก้วกลอยใจ พอดาวดับลับล่วง ห้วงน่านฟ้า ขอนิทราหลับสนิทจิตสดใส เมื่อฟ้าสางอรุณอุ่นอุทัย พบวันใหม่มาลายทุกสุขกมล กล่อมฟ้าสุปอกวี ประธานศูนย์นักกลอนนครราชสีมาครับขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียง ขอบคุณคุณสมพงษ์อ่ำกลางผู้ประกอบเสียงดนตรีชุมทางกลอน ขอบคุณท่านดอกเตอร์ประพันธ์นึกกระโทกปวีณากองขุนทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิตคร่ำสุขสวัสดีครับ